สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ HYUNDAI H1 นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเดิมๆของรถคันนี้ก็จะมีแค่ฟังวิทยุนะครับผม ไม่มีหน้าจอแสดงผลอะไรนะครับ ก็ลูกค้าได้เข้ามาทำการเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ แล้วก็เพิ่มกล้องรอบคันไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันนะครับ หลังจากติดตั้งไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นจอ Android นะครับที่ติดตั้งเข้าไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้ากาก ทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็เข้ารูปพอดีกับตัวรถนะครับผม ใส่พอดีกับตัวรถเลย ก็สเปคคร่าวๆของจอตัวนี้นะครับ ก็ ซี พี ยู สอง ซี พี ยู สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แรม หก รอม หกสิบสี่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นสเปคยอดฮิตนะครับ ที่มาติดกัน เราจะมาเริ่มส่วนของกล้องรอบคันก่อนที่ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ เดิมๆของรถคันนี้นะครับ ก็จะไม่มีกล้องมานะครับ เพราะว่าเป็นวิทยุเฉยๆนะครับ ไม่มีหน้าจอแสดงผลอะไรเลย หลังจากที่ติดตั้งจอ Android จอ Android แล้วก็กล้อง สามหกศูนย์ เข้าไปนะครับ เข้าเกียร์ถอยก่อน อันนี้จะเป็นมุมมองด้านหลังนะฮะ นี่นะครับ เห็นกว้างๆอย่างนี้เลย อันนี้จะเป็นผ้าจูนนะครับผม เดิน โอเค คืนเกียร์นะฮะ หรือว่าเราตีไฟเลี้ยวอย่างเงี้ยปุ๊บ มันก็จะตัดมาอย่างนี้เลยนะครับ ตีไฟเลี้ยวขวา นี่เห็นมุมมองอย่างนี้เลย เห็นล้อด้วยนะครับ เวลาเรา เข้าที่แคบอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้เยอะเลยนะครับนี่ ปึ๊บ เห็นซุ้มล้ออย่างนี้เลยนะครับ เราก็สามารถกดดูได้นะครับ จากไอคอนตรงนี้ หรือว่า อาจจะเป็นตรงนี้นะฮะ จะมีคำว่านี่ฮะสามหกศูนย์ กดเข้ามาอย่างนี้ ก็สามารถดูมุมมองต่างๆได้นะครับนี่มุมมองด้านหน้านะฮะ กดอีกทีนึงมันจะเป็นอีกมุมมองนึง กดอีกทีนึงนะฮะจะเห็นมุมมองนี้ มุมมองด้านหลังนะฮะ กดทีนึงนะครับ ก็จะเห็นอ่านี่จะเป็นคอนโซลด้านหลังนะฮะกดอีกทีนึงก็จะเห็นแบบกว้างๆนะครับ มุมกว้าง ทีนึงนะครับ มุมด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา หรือว่าทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราจะดูเป็น ทรี ดี ก็ได้นะครับ รอบคันอย่างนี้เลย นี่นะครับภาพชัดมากๆนะครับผม ก็คุณภาพของกล้องก็อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แอปที่ใช้กันหลักๆ ก็จะมีแค่การนำทางกับ Google YouTube เนี่ยนะครับ Map นะครับ กดเข้าไป แฟชั่นไอแลนด์ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ไมค์จะอยู่ข้างบนมุมหัวนี่เลย เส้นทางนะครับนี่ เพิ่มนะครับ ทราบ
มุ่งไปทางทิศใต้ ไปตามซอยหมู่บ้านมโนร
control พวงมาลัยก็ control ปกตินะครับผม เพิ่มลดนะฮะ ต่อไปจะเป็นส่วนของ YouTube นะครับ โหนกระแส นี่นะฮะเร็วมากๆกดเข้าไป
เทศกาลแห่งความสุข Beef Festival เริ่มต้นเพียงชิ้นละ เก้าสิบเก้า บาทที่ McDonald's
นี่
This world has more secrets than we could possibly.
อ่าระหว่างที่เรา ดูอะไรอยู่อย่างนี้นะฮะถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย อ่ากล้องก็จะตัดมาทำงานครับ แล้วก็ YouTube ก็ยังทำงานปกติอ่าปิดไฟเลี้ยว อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาอย่างนี้นะฮะ ปิด อ่า
ด่วนนะครับ
เข้าเกียร์
การจอมพลังเมื่อสักครู่นี้นะครับนะ
อ่าเข้าเกียร์ถอยนะฮะ
นาสีฮาเลยนะแล้วก็บอกว่าอยากจะให้
ก็ยังปกติ โอเค
ให้เตรียมรถพยาบาลด่วนเลยครับคุณผู้ชม
ผมว่าเราจะแบ่งสองหน้าจอก็แบ่งได้นะครับ กดตรงนี้ไอคอนแบ่งสองหน้าจอแล้วกด Google Map อ่า ก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับทั้งสองหน้าจอ
เลยครับคุณผู้ชม
นี่ ไปที่ไหนก็ได้ เปิดไฟเลี้ยวปุ๊บ อ่าตัดนะครับกลับมา ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับเปิดไฟเลี้ยวขวา นี่ฮะ กลับมา อ่าก็ยังทำงานปกตินะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้นะครับสวัสดีครับ